สวัสดีค่ะพี่น้อง ลักถ่ายคลิปผัวอีกแล้ว ข้อยได้พนักงานคาแคร์ใหม่แล้วเด้พี่น้อง อึดเวียกคัก บ้านเจ้าของบ่ล้าง มาหาล้างน้ำวัด <laughs> แม่นไปลักซันไลต์หลวงพ่อติมา
แม่น
<laughs> ให้ภาพวุ้นบอกว่าให้ไปล้างอัดฉีด บ่ไป ขี่รถแว่เข้าวัด มาล้างรถอยู่วัดเสยนี่ นี่ เห็นบ่นี่ นั่นเมรุอะ ว่าเว้า อันนี้โบสถ์ อันนั้นเมรุ อันนี้ตี๋เล็ก งึดหลาย เอาล้างแล้วสิไปตรวจงาน พอดีมาถ่ายคลิปแถวนี้พี่น้อง ก็เลยเพิ่นว่า วุ้นจ่มว่าบ่ไปล้างอยู่คาแคร์ ลาวเลี้ยวเข้าวัดเลย ลาวมาบีบซันไลต์หลวงพ่อใส่คุเหลืองใส่ล่ะ มีคุเหลืองบ่
คุแดงเลย
ติ ว่าแม่นคุเหลืองติ
คุเหลืองแตก
คุเหลืองแตกพะนะ ได้คุแดงหลวงพ่อพะนะ เดี๋ยวว่าวุ้นเว้าเป็นอีกแล้ว เว้าอีหลีเด้นี่ เฮ็ดคือจั่งอันพ่อเจ้าของเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี่ล่ะ <laughs> งึดหลาย เอาขัดไป เดี๋ยวสิเบิ่งผลงาน ชีวิตเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โอ้ย เสียงนกแซวๆ อยู่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ตี๋เล็กคาแคร์ นายเนาะสู เอาเฮ็ดเบิ่ง ล้างแต่กระจกรถโสโครกบักอย่างคัก เอาไปคาแคร์ไปตี๋ โอ้ย เปียกคน เอาไปคาแคร์กับเพาะกับไคอยู่เด้ เว้าหยังบ่อยากฟังดอก วันนี้ตี๋เล็กรับบทเป็นเด็กล้างกระจก ชีวิตแต่ละมื้อก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอก ผู้เพิ่นอยาก โอ้ย สาดเปียกรถเบิดละ เบิ่ง โอ้ยเนาะ คือบ่อาบน้ำให้คนในรถนำรถซั่น บ่ทันได้สะอาด เจโบโทรมามื้อวาน เจโบท้วงว่า เจ้ หน้ารถเจ้าคือเป็นตาย้านแท้ กระจกรถเจ้าแม่ล้างแหน่ ว่าซั่นว่า ขี่รถยามมื้อคืนแล้วแม่มันขี้แตกใส่กระจก ลายทำทาย มาล้างวัดเสย งึดหลาย เออ ชัดแจ๋วแล้ว แนมเห็นเมรุแล้ว ว่าหั้นบ่เห็น <laughs> โอ้ ของแท้ตัวนี้
จะคุเบิ่ง
จะคุเบิ่งว่าซั่นนะ พิกัดกับวัดยางน้ำอ้อม เป็นวัดของบ้านตี๋เล็กพี่น้อง โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สั้นๆ พามาเบิ่งเด็กล้างกระจกพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ